สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวมุ้ยออนทัวร์อีกคือเก่าและเช่นเคยครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องครับมารับชมหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังตั้งเวทีครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านบะหว้าครับ ตำบลบะหว้า อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ก็อากาศดีครับ บ่ค่อยแดดปานใดครับ อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็มีแดด มีลมจักหน่อยครับ ตอนนี้เวทีเพิ่นก็กำลังสิแล้วครับ ตั้งเวทีกำลังสิแล้ว นะครับ พามาชม โอ้ สาดเสื่อก็เริ่มหลายแล้วครับ สาดก็เริ่มหลายแล้ว พามาชมครับ FC มาปูเสื่อปูสาดกันหลายแล้ว โอ้ กลุ่มนี้ กลุ่มซอยตันครับ ตีนไม่มีตาห้ามย้าย โอ้ย ลูกเพิ่น ลูกเพิ่น มีลูกมาเลย โอ้ ทีมงานไหนเนาะ สีฟ้าๆ นี่เนาะ ผ้าลายนี่ออกงานอีกแล้วนี่ ทีมงานนี่ ทีมงานใหญ่ครับ ทีมงานนี่ ทีมงาน สจ.จิรีครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำครับ เสื่อก็เริ่มหลายแล้วครับ โอ้ ปลิวไปแล้วก็มี หาแนวเต็งดีๆ เนี่ยว่าหมู่ผู้อื่นย้ายเด้อหั่น <laughs> นะครับ เวทีเพิ่นก็กำลังสิแล้วครับ ในส่วนของเวที ต่อไปก็สิเป็นเครื่องเสียงกับไฟครับ บาดนี้กับฉาก พื้นที่ก็ถือว่าพอเหมาะพอดีนะครับ ก็สิบ่กว้างคักปานใด ก็บรรจุคนได้ประมาณ 3,000 ครับ วันนี้นะ เป็นงานฟรีนะครับ งานฟรี งานบุญประจำปี บุญผะเหวด ลมกะ โอ้ เสียวฝนแต่เนาะ คือลมแน่เนาะ คือสิบ่มีฝนปานใดหรอกครับ <laughs> น่าจะบ่มี ในข่าววันที่ 22 ครับ วันนี้วันที่ 21 น่าจะบ่มี
หามาอีกสี่ก้อน
คอนวอยเป็นแซวผู้สาวครับ เอาบานนี้ รถตู้ลำโพงกำลังจะเข้าเทียบท่าแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว เข้าที่เรียบร้อยครับทางนี้
คนมาปูสาด
เปิดออกแล้วครับ โอ้
เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็น ของค่ายไหนอะไรยังไงนะครับ สำหรับ FC ก็น่าจะรู้นะครับว่าของอะไร
ทางนี้อาจจะย้อนแสงนะครับ ต่อคานไฟเรียบร้อยนะครับ คานไฟต่อเรียบร้อย ใส่ฟิวส์ก็ต่อเรียบร้อยครับ มอนิเตอร์ โอ้ มอนิเตอร์ บนเวทีเป็นของวาเทคนะครับ โอ้มาตรฐานครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โอ้แม่เจ้าโว้ยมันขึ้นมาแล้ว อันนี้เจอบวกว่าเทคครับ โอ้ภาพอาจจะย้อนแสงเลยนะครับ เป็นการตั้งตู้ลำโพงที่รวดเร็วครับ เปิดออกมาแล้ว เปิดออกไปแล้วโอ้กระตระเห็บ โอ้ ตึบตึบ สุดจัดครับ ยอด ยอดครับ อันนี้เจอข้างละ10ใบครับ11 12ครับโฟไฮครับ เบียดข้างละ24ดอกครับ
เขากินกันซะมีละ
เป็นวาล์วเทคครับ 212ส่วนฝั่งนั้นยังไม่ได้เข้าครับ ฝั่งนั้น มารับชมกลุ่มพลังครับ กลุ่มพลัง โอ้ยูพีครับ มันได้เปิดใช่ไหมครับมันกำลังตั้ง ไล่ขึ้น
แล้วจอดไล่เดียวกันจะได้แค่ ทำเอาลูกแล้วเอาหัวเข้าไปจอด
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม